ลาเอาไอ้พอได้พออยู่ก่อน
กับพี่น้องกำลังตั้งเครื่อง
บ่แม่นครับตกบ่มีปัญหาครับ
ไม่อยู่นะ
ถ้ามันตกบ่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
ถ้ามันแตกเด้
แต่กันให้ยายเก๋
แค่นั้น
มันแตกอาจจะมี
ซื้อให้ไหม
ถ้ามันแตกจังว่า
ปัญหา
เก๋ไหมนี่บอกกูดู
ไปอีกไปอีกครับอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ได้เป็นฮอดคอนวอยบัดนี้
แต่ว่าสงสัยเลยเรา
บ่ว่า ตายบ่ได้
เราใส่เหมือนกัน
มันต้องใส่
ไม่หยังล่ะแตกติ
ตัวผู้เนาะ
ตัวนี้มันแตกเปลี่ยนตัวกัน
โอ้โอเคโอเคเนาะเอามีอย่างสิโทรหาใหม่เดี๋ยวหาเป็นสิ
เพราะว่ามื้อแลงมีคนร้องเพลงบ่นี่ หรือว่ามีแต่แดนเซอร์
นี่พอแล้วจะร้อง
วางไว้ให้หมู่ร้องนำแหน่เด้อซั่น
พอเราก็มันเราก็ติดซ้ำ พวกมันนี่บ่ร้องนั้นแต่เรา
อืม
รอบที่จะลักษณะ
สั่นซ้ำไหนครับบ่มี
ตอนนี้กำลังเสียบเครื่องค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็จะเล่นอยู่นี่นะคะเวที อันนี้คือเวทีเฮานะคะ เอาแบบง่ายๆแบบ สบายๆค่ะ
จนเล่า เจ็ด
คีย์บอร์ดเสียบ
เอานี่ลำโพงออกตัวนี้ทางตัวใหญ่เล่นวะ
เขียนหลวงพ่อนี่
เขียวหลวงพ่อ
เสียงของพอแล้ว ไปประเทศเนี่ย
ตกใส่หัวไอ้เจ๊จ้ะ
อยู่ในกลุ่มว่าสิมีขาย มีอยู่เด้เนาะ
มีนะ
ร้านนั้น ร้านอิเล็กทรอนิกส์เนาะ
เอาเก้าอี้มาใส่สองตัวบ่
ขาก็หยิบเบิ่งเขาได้จะเล่าไงหลังนะ
มันเป็นผักให้แก้ตูดไปเป็นไงหลังแม่
บ่ได้
บ่
บ่ได้ตูดนะครับมีแต่ซ้ำนี่แหละครับ
แล้วบ่ได้หนักขนาดนั้น
ว่ามันสิหักในยานห้าติงเอาของเอาหยังห้ามันไหลไปนะ
ย่านผิดพัก
บ่ครับบ่มีไงครับตูดผม
มีแต่ตุ่มเล่นวะ
มีแต่ง่ายอยู่ครับมันผมกินเมา
หายตึมอย่างเดียวเลย
มีแต่ไปเลยครับ
งายสีดานวะ
กูโทรศัพท์กูว่างมาตรง
ดีเก้าอี้นี่
เปิดเพลงข้อๆกันเป็นเงียบๆเลยมันเป็น
ไม่ยืนยังพีนี่ก็ได้
ใส่อันสายแจ็คอันที่เสียบไล่สดมีบ่บัดนี้
บ่มีเลยเนาะ
เอาสู่เฮ็ดจังได๋บัดนี้
โอ้ยกูก็บอกนี่มันมีอะไรไหมสักหน่อยพักกันมาแล้ว
นั่นแหล้ว
มันเกิดทางยังบ่ได้
เดี๋ยวแต่เรา
เนาะ
เราบ่มาเอง
บ่เกี่ยวกันดอก มาบ่มากูก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่า
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ
ปิดกลุ่มผ้าเขาไปซื้อแก๊ส นี่กลุ่มผ้า
อันไว้อยู่ผู้เดียวอยู่ได้บ่
เขาไปซื้อแก๊สก่อน โทรศัพท์ไป
เบิ่งเพิ่นในเด้อพ่อหาเที่ยเพิ่นย่างไปตำอีหยัง
เอ้าพูดดีอยู่หรอก
ตะเคียงกระบูซ่ามาด้วยนี่
เออพอดีมันมีเห็นมีแจ็คเสียบเปิดเพลงเงินป่ะครับ
นี่
นี่ กระเจี๊ยเสียเปิดเพลงนี่แหละที่คอยเสียเอามาใส่คอมเจ้า
อ๋อเออผมมีแจ็คอีกตัวนึงอยู่
วันนี้
เสียบพ่อเสียบคีย์บอร์ดไปเสียบเขาห้องนี้ไปเลย
คีย์บอร์ดเข้าไปวันนี้เขาอยากได้เช็คเรียไล่สดมาเนี่ย
ก็ไม่มี
เออก็ไม่มีก็ต้องไปซื้อให้เขา
ต้องซื้อเองก็เนาะ
ไป เรียกแล้วบ่เนี่ยแม่กี้
เดี๋ยวบ้านแล้ว
ใส่แจ็คอันนั้นเจ้า ใส่คีย์บอร์ดไปครับ
วันนี้เรางานแบบด่วนๆค่ะ แบบมินิมินิอีหลี
มูมิก
มือมี
เมื่อกี้โทษปรึกษา
อันนี้สุดมีกสุดล่ำมันบ่นี่ทั้งสุดมีกทั้งสุดหมาล่ำมัน
ใส่บังดูอันแจ็คอันนั้นเจ้า แจ็คคีย์บอร์ดไหม
ครับ
โอ้ย ใส่สองข้างเลยบอก
ครับผม
เสียหมดเลยล่ะแม่กี้
ใส่ LR นี่บอก
แม่ครับ
เดี๋ยวเต็มคีย์บอร์ดแล้วมันดังมันดังจริง แป๊บนึง
ล่างเขาจะบ่ปิดก่อนบ่เย่
โอ้ยไม่ต้องไล่หรอก
เขาไม่ได้ส่วนในส่วนเสียน้ำมันเด้ แต่พอคิดต้องคิดให้มันเนี่ย
ดังไฟมันคือขึ้นไฟอยู่
ขึ้นบ่
อาหารก็ส่งดังๆอยู่
มันขึ้นไฟอยู่มันคือบ่ดัง แจ็คว่าแน่นบ่หรือจังได
ถ้าไปร้านมาหับก็แต่เดียวอัน หารถไปส่งไปได้ดอกถ้าไปร้านมาน่ะ
ได้ปะ
เรื่องทันดังอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ไม่บ่ดังบ่นี่
ดังแต่คีย์บอร์ดว่าแล้วมันมีแจ็คอีกอันนึงที่มันจะได้แต่ว่าแจ็คอันนี้มันบ่รู้มันเข้าไล่ใด
คีย์บอร์ดติ่งลงด้วย
คีย์บอร์ดบ่เข้าเล่นบ่
ไฟขึ้น
ผมเห็นในบอลเสียมันดัง
ฮะ
ไอ้ผมเฮ็ดให้บ่พะนะ
เจ้าสิยังมาเศร้ามิกบ่
<laughs>
ผมเห็นในบอลเสียมันดัง
มิกบ่เจ้าเฮ็ดเป็นแม่นบ่
บ่พอเป็นอยู่บ่
เอาลองมาเศร้ามึงดู
อ๋อ นี่สิอ่านจังได๋บัดนี้
โอ้โห บ่ต้องห่วง
ก็สิเก่งคักหลายแม็กกี้
บอกเลยว่าบ่ต้องห่วง
เขาเจ้าสิเสียเธอติว่าเธอตาบอดนั่นเอา
มิกประมาณ
ลองดูสิมามิกลองดู
หกคอ
เออ
เออ
ช่องไหนครับ
นะ นี่แจ็คเจ้า
อาจารย์แม็กมิกเองนะคะ
นี่ของเจ้า
อันนี้คีย์บอร์ดป่ะครับ
นี่คีย์บอร์ดบ่แม่นแจ็คไล่นี่มันต้อง อันนี้ค่อยต่อเขาคือจัง โน้ตบุ๊ก
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวมันคือคู่กันยังสิวะ
แม่นอันนี้มันเป็นของโน้ตบุ๊กนี่เจ้าจับอะไรไล่อะไรไล่หยาๆ
อ๋ออันนี้โน้ตบุ๊ก
อันหยาๆนี่โน้ตบุ๊ก
โอ้
อันนี้โน้ตบุ๊ก
เออมันเสียมันจับแจก
อ๋อ
อันเนี้ยคีย์บอร์ด
ลงกัน สลับกันวะ
เดี๋ยว เขาเปลี่ยนนั่นเสียบอันนี้สองอันบ่ได้บ่
เอาอันใดอันนี้ยานี่บ่
โอ้ ใส่มิกสองตัวเลย
แม่นครับ
ได้เดี๋ยว
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนแต่คีย์บอร์ดครับ
แต่ว่ามันสิติดบ่ได้เพราะว่าขนาดไมค์ยังบ่ดัง
ดัง ไม่นะจะดัง
อันนี้ใส่สองอันเล่นบ่ใส่อันใดก็ได้บ่
วัน ครับผม ใส่ช่องใกล้ๆกันเนี่ย
เออ โอเคใส่ละ
อืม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 
ลายนี้ลายนี้ บ่อันนี้ไม่
อ๋ออันนี้ไม่
นี่ลายเจ้า
อ๋ออันนี้ไล่ผม
เออ
สองอัน
แม่น เออ
มันอยู่สัญญาณไหนวะให้ไหน
สิเมียนมาครับ
น่ะดังแล้วตอนนั้น
เออ
เออ ดังของเราอีหลี
<laughs>
ไม่กระดังบ่เนี่ย ทดสอบเอ้าไม่คือบ่ดัง
เดี๋ยวครับไม่ว่าให้เปิดไม่ช่องไหนครับ
บ่
ไม่ช่องใด
นี่เราไม่ช่องนี่สองช่อง
12บ่
เออไม่สองตัว ผู้ตาดีเฮ็ดบ่ดังเนาะจี
<laughs>
ดังบ่ครับ
ว่าท่านได้เว้า
บอกดู โล
ทดสอบทดสอบทดสอบบ่ดังบ่ดังไม่บ่ดัง
เดี๋ยวนะ
ทดสอบ
โลโล
โอ้คนมาแล้ว
ทดสอบทดสอบไม่บ่ดังทดสอบ
โลทดสอบ โลหนึ่งโลสอง
เออไม่ดังแล้วของเกีย
โลหนึ่งโลสองดังอยู่บ่ ว่าดังเด้
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
เสียงคีย์บอร์ดที่เป็นสิวะ
โลหนึ่งสอง
คีย์บอร์ดที่ช่องได้นี่
<laughs> โลหนึ่งสองเอาดีๆไม่ร้อยมันใส่ไม่ร้อยติ
ไฟมันนั่นบ่ ไฟกระชากบ่
บอกครับ
อันนี้ไม่
อ๋ออันนี้เพิ่นเสียบไปแล้วป่ะครับนี่
แม่นเสียบแล้ว
มันใส่ไม่ร้อยบ่
บ่ไม่ปกติ
ปกติ
อุ้ย โล โลโลโลหนึ่งสองสามโอ้ดังอีหลี
อืม
<laughs> โลหนึ่งสองสามสี่
คอยงมผู้เดียวอยู่2 ชั่วโมงบ่ดังเนาะ
มันกะสิเก่งโพ ดเก่งโพดโพ กะทั้งสิมามิกเองไปหางานผู้เดียวซะไป ทั้งร้องทั้งเล่นทั้งมิกเองเนี่ย หากินผู้เดียวซะ ขับรถก็ต้องสิขับผู้เดียวเด้อ
ฮัลโหลวะคอยงมอยู่ผู้เดียวบ่ดัง
ตัวนี้เดี๋ยวแม่ตัวนี้เด็ดเกีย อัน นี้ อันนี้ ได้ว่า ดังว่าตัวนี้
ดังครับ
โอ้มันก็ตึกตึกสิเวลาเขาปิดไหม
จังหวะคือยังทันมันเบิดให้ยังไง
บอมันไม่ลอย
มันบ่เป็นไม้ลอยได้ไม้ใส
ผมไม่ใช่ติ
ไม่ใส่อืม
โอ้ตัวนี้เป็นดังบ่ล่ะอีกตัวหนึ่ง โอ้ย
นั่น
คือดังสั่นวะ
ทดสอบ
โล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 หนึ่งสองสามสี่
ทดสอบ ทดสอบเช็คเช็ค one two
ทูทู
ปล่อย เอฟเฟกต์มองได้หรอ
one two three one two three
ปล่อยเอฟเฟกต์มองได้หรอมัน
เอฟเฟกต์มองได้บ่เนี่ยเอาค้ำดูเอา
ทดสอบทดสอบทดสอบ นี่เอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์
นะครับอันนี้บ่
อีกยังอีกยังอีกยังอีก
บอนี่เอฟเฟกต์ทดสอบทดสอบ
โลโล
ทดสอบ
โลทดสอบ
ทดสอบเช็คเช็ค
โลหนึ่งว้าย
ทดสอบเช็ค one two
ไม่แห้งตายไปเลย
one two
ข้อ
one two one two
ข้อ โลเออได้ละ
ทดสอบเช็ค
คือบ่มาว่าเอฟเฟกต์
เดี๋ยว
ชิควัน
ของ
ทู
เจ้าบ่หมุนปิดเบิดบ่ซุ่มอันนั้นน่ะ
ทูทู
อะไรวะครับ
โอเคค่ะอาจารย์
ซุ่มเอฟเฟกต์ซุ่มมัน
โอ้ได้อีดี
มิกซุ่มอันนี้บ่ปิดเบิด
บ่ครับ
ผู้เฒ่าเงินเลยวะ
ป๊าดเอาเถอะ
เนี่ยเวลาเขาปิดอันนี้
เวลาปิดไมค์อะมันดัง
เออเวลาปิดไมค์มันดัง
แต่เวลาเปิดไมค์อะครับ
แห้งได้ปะเนี่ย
ทดสอบทดสอบเช็ค
ได้ละค่ะพี่น้อง
กระชาก
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้เนาะ
บ่เป็นหยัง ทดสอบทดสอบ ทดสอบ
ค่ะพี่น้องมาแรงเราพอกันเด้อค่ะ
มิกไมค์ก่อน
ทางไลฟ์สดช่องหมอลำเก๋เด้อจ้ะเด้อ
มิกไมค์ ทดสอบ
ตอนนี้เรามารับจ็อบนะคะ
ไล่สดพะนะไอลิงเพิ่นก็บ่มี